พี่น้องแซ่บแซ่บ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้เมนูจวดจัดคักๆพี่น้อง ยำปูม้ามะม่วงยำมะม่วงสดปูม้ายำปูม้าสดมะม่วงเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง <laughs> ปูม้าสดอีหลีพี่น้องบักม่วงกับสม
ยำมะม่วงยำมะม่วงใส่ปูม้า
แซ่บๆนัวๆเอาบ่ มาเดินมาแซ่บๆน้ำกันหนูมา เอายังไม่กลับอ่ะเอากลับ
ก็ วันนี
กลับ้วันนี้
สี่ทุ่ม
อ่า
อืม
อ๋อยี่สิบแปด
ใช่ยี่สิบแปดคิดว่าหนูกลับแล้วติ
แม่นนึกว่ากลับแล้ว <laughs> มากินยำมะม่วงด้วยกันแล้ว
เอาโหลดหนูอัน มีปิ่งไก่ของหนูนี่
มากินได้หรอ
อืม
มากินด้วยกันเนี่ย
อุ้ยน่ากินแท้
มานั่งสิมา
ปูได้ไหม
ยำได้เลย
ปูมากินมานั่งกินตรงนี้
กินบ่ได้
ทำไม
กินได้แค่ครีมเนื้อมันเป็นอันนี้
เอา
กินแล้วเมา
อันไม่แนวหลังข้อเลยพี่น้อง อืม
ต้องชิมยังไง
มามามา มากินเนี่ย ยำมะม่วง สมสม เอาเก้าอี้มานั่ง
บ่อยากเข้ากล่อง
อืม
ไม่กินเลยมา
แล้วนั่งจุดบ่เห็นหรอกนี่ อืมเอากระเป๋าออกหนู กระเป๋าออกแล้วก็อ่านมานั่งมองเนี่ย
อืม
อืม ให้ออกมองแซ่บๆ เก้าอี้มานั่ง
นะหนูไปหนูไปหนูลากเขาอีกไป
อืมเอาก็อ่านกระเป๋าออกแล้วก็เอา เอาว่าขอวางให้น้องนั่งด้วย จะมีแขกรับเชิญแต่ว่าเห็นน่าจะเห็นแต่มือนะ
เอาให้อันนี้เดี๋ยวเข้าไป
น่าจะเห็นแต่มือนะพี่น้อง ไปสอนมา เดี๋ยวมากินเบียร์
หนูบ่กินหนูกินแล้วกินเหล้ากินเบียร์
เอ้าก็ดีจ้ะดีจ้ะ
เออหนูบ่กิน
ที่ผ่านมาเห็นมันเมาดิบใช่ไหม
อืม
เมาดิบเหรอ่ะ
อืมเมาดิบเอา
โอ้ยนะ
ให้เขาม่วนหน่อยไหม
อ๋อ
อืม
เอามวนไปก่อน
เขาเปิดเผยความลับเขา
เหรอ เปิดเผยความลับหมดเลย ยำมะม่วงพี่น้องแซ่บแซ่บ ผสมในกระบะ เอาบักม่วงใส่เอา
แซ่บ แซ่บบ่
กูให้น้องกิน
เผ็ดบ่
เผ็ดพอดี
อืม
ปู
อืมกินได้แค่อันอันนี้มัน
เนาะ มา
กินเนื้อจนเนื้อถ้าเนื้อติดมันอ่ะมัน มันเวียนหัว
โอ้ เนี่ยกล้ามไม่คน
ระวังแข้วหัก ระวังแข้วหัก ยำมะม่วงแซ่บๆหวานหวาน สมๆเปรี้ยวๆ ดีใจพูดเด็กกลับบ้านเนาะ
ก็ดีอยู่
คิดหอดมา
อืม แม่หนูก็โทรหาหนูตลอด
บ้า
ก็คิดแม่หนูก็ว่าคิดว่ามาแล้ว
อืม ก็จะบอกว่ามือนี้มือนี้เนาะเอ้าเขาจะว่าวันนี้หรือเปล่ายี่สิบเจ็ด เห็นบอกว่ามืออื่นมืออื่นนะ
อืมหนูก็ว่าวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดหนูกลับ ยี่สิบแปดสี่ทุ่ม
อืม
อืม
ไปเองบริษัทน้ำเองหรือว่ามีคนมามารับ
น่าจะมีคนมาเรา
ก็บอกว่านะ ถ้าจองกับใคร เขาก็จะมามีคนมารับเรา ใช่ไหม เพื่อน
มันแล้วแต่คนที่มันแล้วแต่อันบริษัทที่เขาจองนั่นอืม กินกับข้าวเหนียวกับกินข้าวเหนียวกับสาหร่ายก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนเมนูอัน บ้านเรานะสาหร่ายห่อข้าวนะ
อืม
ซูชิไง
อืม ไม่ได้อ่าน จะสู้มาหรอ
มันก็มดไปอยู่ไหน
จะสู้เราอยู่ข้างบน ก็ได้มา
กินเบิ่ง
ชิม ชิมกับอะไร
อืม
มะม่วง สมมันหวานเปรี้ยวๆดี
อืม
เผ็ดๆเนาะ
อืม
ตาสว่าง
ตาสวง
ที่เมืองปู มุกวนกิน กับข้าวสวยด้วย ก่อนกันกินยำหมกม่วงกับปูม้าสดเนี่ย
ก็มันเผ็ดอ่ะ
เห็นน้องอยากกลับบ้าน ก่อนก็อยากกลับบ้านนะไม่ใช่ อยากกลับแต่ว่ากลับไม่ได้ ต้องใส่หนี้ใส่สินเบิร์ดก่อน
อืมตั้งรักได้กับกลับได้แล้วพี่โอ้กว่าหนูจะตั้งรักได้พี่หลายเด้
ยาก
อืม เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วพี่
มัน บางคนก็บอกว่าได้เงิน
อืม
บางคนก็บอกว่า มาแล้วเป็นหนี้เพิ่มหลายครับกว่าเก่า
อืม มันอยู่ที่จังหวะชีวิตพี่
จังหวะชีวิตดี
คันพี่
พี่มากกัน
คันพี่ ยูทูบ พี่พี่ก็รวยเด้แม่นปะล่ะ
อยู่ถูกที่ถูกเวลารวย
อืม ดูพี่ที่สิบปีก็บ่รวยพี่ แม่นปะล่ะอืมหนูยังจะไปเกาหลีนี่
ว่า
อืม
ต้องรอหลังเมษา ว่าช่วงนี้ เข้มมาก
อืม
ตรวจนักเกาหลีอ่ะ พอลูกหลายแห้ง
ดังเมษานี่เราถึงจะไปอืม
แซ่บ กินเนาะยำมะม่วง เสด็จตาช่วง เมื่อคืนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเล็บจักบาทเลย สวย ชาแนลแล้วนะ
อืม ถ้าไปเฮ็ด อยู่ห้องกับเขาอ่ะ
อืม
ต่อ พี วี ซี เนาะ สิบบาท
อืม
อันนี้ก็อันละบาทเนาะตัวนี้มัน แพรวๆวิบวับวิบวับกับอันละบาทกะประมาณกะ
อืม
สิบสองบาท แต่ถ้าให้เขาออกมาต่อให้กะสิบห้าบาท
โชว์กล่องไงมือ งามบอพี่น้องเดี๋ยวจะมือพ่อ น้อง น่ารักตัวเล็กๆสวย
กลับบ้านเขาต้องจึ้งแบบนี้เลยไหมเขาต้องแบบเลิศ บ่เคยไปแบบเงาเลยเพราะว่ามันรู้สึกแบบ
อันนี้ต่อไหมวะ
ต่อต่อเอา ต่ออาทิตย์นี้มันแพง ยี่สิบห้าบาท
อืม เอาเลยที่หาบาทวะ
อืม
บ่แพงนะ ไม่เท่าไหร่นะ
อืม
ที่ห้าบาท
แต่ถ้าเขาไปต่อถึงห้องเขาเขาก็เสียแค่อันสิบสองบาทสำนันละพี่
ค่าแท็กซี่สามบาทหรอ
ค่าแท็กซี่สองบาทไปแล้วก็กลับ
อันนี้ค่าบริการถึงที่
อืม สวง
ช่วง เผ็ดๆสมๆหวานๆนัวเลย
หนูขออนุญาตหีบน้ำมัน
หีบเลย <laughs> น้ำมันนัว
อืม อืม
สดแห้ง
อืม น้ำขึ้นหัว
ข้าวหมูว่าไม่คุยเลย
หิวข้าว
ผมว่าไม่คุยกับ เอฟ ซี เลย
กินอ่ะ
เผ็ดพี่นอกล่างอันอ่าข้าวก่อน พริกปนเผ็ดอันข้าวนะพริกปน
อยากกินก็มาโทษพริก
แซ่บ ก็อยากกิน
เออ ดังดีแท้
ระวังแก้วนะ
ดังดีแท้
บางแค่หลุดนะ
เนื้อปูหลาย ใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย พอยัง
แล้วแต่ตัว
พอแล้วพี่น้องสิมากินแซ่บๆนัวๆยั่วๆหมูเจ้ารอบดึกสำนีก่อนนะ ยำมะม่วงแซ่บ มะม่วงอินเดียแล้วก็ ปูม้าก็ของบาเลน ตัวนี้ไข่ทุกตัว มันทุกตัวเต็มท้องอาญาอยู่โซนแล้วก็เนื้อแน่น เอามื้อนี้กะ วัน <laughs> ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่ติด
ขอบคุณค่ะ
มามาไปทั้งหลายจังน้อยนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่ติดตามเพื่อเพิ่มคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย
เออเมา
ก่อนสิไปก็ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข่อยในเด้อผู้ใหญ่บ้านรัสเซียก็น้องหมูอ้วน คนไทยในบาเรนพี่น้องเอา มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้ออย่าลืมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายหนูบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เห็นแต่มือน้อยๆล่ะ <laughs> เห็นไหม
ไปปิดดิ
วันไม่น่ารักเลย
อ่าก่อนดิ
โอ้แต่สิบเอ็ดนาทีอยู่ในเธอ